มาครับพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูลาบหมูครับผม นะครับคนแรกเขาก็อีลาบครับผมเอาสวัสดีครับ นี่ครับผม ผักกินกับมีหลายอย่างครับอันนี้ก็เอียงก็ ผักติ้วครับผมอยู่หลังบ้านครับผมอันนี้ก็ผักไอ้สะเดามาเลยคือตุ้มแขกบ้านเขาแหละครับผมบักแตงผักกาดบักทั่วหอมครับผม ตกใส่ได้ ของหวานครับผมนี่ครับเอา ว่าหลายก็นั่นครับปรุงได้ครับผมอันแรกก็ ใส่ผีชูกันครับผม ผีชูใส่ยังไงครับ พอ เพิ่มรสชาติครับผม นี่ครับบักพริกผงครับผม แต่ว่าบักพริกมัตตบานเผ็ดๆเลยครับเนี่ยครับ ใส่ไปเลยครับจะซอนหนึ่งครับผม ตามด้วยข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วครับเอามัตตบานครับ หอมดีครับข้าวคั่วครับผม น้ำปลาใส่ไปเลยครับ เอาใส่นี่ก่อนครับผมนี่มีเค็ม บักนาวครับผม เครื่องหน่วยครับ จะใส่หลายผสมครับ นี่ อ่ะโค้ดหน่อยครับผม เบื้องไก่ครับ ลาบหมูครับผม มื้อนี้อยากกินเมนูลาบหมูครับ หวานนี่ก็ ตำหุ่งตำทั่ว <laughs> ประเภทตำครับผมแต่มื้อนี้ลาบครับ นี่ เราชิมมันกันครับ อืม คือเป็นน้ำส้ม ว่าเผ็ดครับผม พริกน้อยครับ บักนาว ผสมครับ นี่ อืมน้ำปลาน้ำ อืม จิ้มเนี่ย อืม พอดีครับผมเอาหอมใส่เลยครับเนี่ยครับ เทไปเลยครับนี่ คนเข้าไปบ่เนี่ย อืมใส่หอมหน่อยก็เป็นกินกินครับผม กินกับลูกโดดบักพริก เขาก็ดีครับ เห็นป่ะยากครับลาบหมูครับผม มาครับวันนี้ครับ เทจานนะครับมาเบื้องไก่นะครับ เขาแรงครับผม มันก็หลายเถดลาบหมูมา ซื้อมาแก่ไอ้เครื่องรถเลยครับนี่ครับ นี่ครับผม มากินกันนะครับผมข้าวแลงครับ สวัสดีครับ